ผมเป็นอาชีพอิสระเป็นไลน์แมนครับผมเป็นไรเดอร์ อันดับแรกเลยนะครับ ก็รู้สึกว่ารถที่นี่มีเยอะ
ขับขี่ไปกับทีอาร์คาทุกคันคือ
เยอะมาก แล้วก็รถแต่ละคันก็สวยทุกคัน
แรกไม่มีอะไร ต้องบ่น
ครับ เรื่องเอกสารแหละครับ
ประวัติเช็คศูนย์มั่นใจไม่ต้องสงสัยบริการหลังการขายพร้อมดูแลไม่เคย
ก็ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับเพราะว่า ที่นี่เขาก็ แนะนำดีครับ แล้วก็ให้คำแนะนำดีด้วย
ทีอาร์รถดีที่คุณไว้ใจ ขัดสีเคลือบเงาให้รถคุณเงางาม
ผมเป็นอาชีพอิสระเป็น ไลน์แมนครับผมเป็นไรเดอร์ ขับผ่านมาเจอแล้วก็
ลูกค้าใช้แล้วสบายใจทุกเส้นทา
ลองติดตามทาง
ง
Facebook ดูครับ
กลับมาซื้อซ้ำราคาในใจคุณถนนไหนก็พาไปได้ทุกเส้นทางเราพร้อมเดินไปด้วยกัน
อันดับแรกเลยนะครับก็รู้สึกว่ารถที่นี่มีเยอะ เยอะมาก แล้วก็รถแต่ละคันก็สวยทุกคัน ครับ
การันตีคุณภาพรถคันนี้ที่คุณคู่ควร
เรื่องเอกสารแหละครับ ก็ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับเพราะว่า
ที่คุณรักไว้ใจ
ที่นี่เขาก็ แนะนำดีครับ แล้วก็ให้คำแนะนำดีด้วย ทางไฟแนนซ์เขาอนุมัติไวมากเลยก็รู้สึกงงนิดนึงครับผมว่า
ถนนไหนก็พาไปได้ทุกเส้นทางเราพร้อมเดินไปด้วยกัน
อนุมัติไวครับมาวันเดียวรู้ผลเลยมาวันเดียวรู้ผลเลยรู้สึกว่าโอเคมากเลย
การันตีคุณภาพรถคันนี้ที่คุณคู่ควร ที่คุณรัก
ใครที่กำลังมองหา
ไว้ใจที่การรถดีที่คุณไว้ใจ
รถมือสองนะครับผมลองเข้ามาที่นี่ครับผม ทีอาร์คาร์ นะครับผมก็
ขัดสีเคลือบเคล้าให้รถคุณเงางาม
รับรองคุณไม่ผิดหวังครับมีรถให้เลือก สวยๆเยอะแยะมากมายเลยครับ
ลูกค้าใช้แล้วสบายใจทุกเส้นทาง ซ้ำ